สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Spoil Queen ทุกท่าน Light Up the Sky ในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับสมาชิกทั้ง 4 คนของวง แบล็คพิ้ง ตั้งแต่ช่วงเป็นศิลปินฝึกหัดไปจนถึงช่วงประสบความสำเร็จเลยล่ะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
안녕하세요, 블랙핑크입니다.
สาวๆ ทั้ง 4 คนมี character ที่แตกต่างอย่างชัดเจนแต่ลงตัวค่ะ เริ่มจากโรเซ่ สาวเสียงสวยจากออสเตรเลียที่เข้ามาในฐานะนักร้องนักแต่งเพลงที่เปี่ยมล้นไปด้วยเสน่ห์ ถัดมาคือจีซู หรือออนนี่พี่สาวคนโตของวงที่พกไหวพริบปฏิภาณน่าค้นหา ต่อด้วยลิซ่า Dancing Queen น่ารักสดใสที่คอยสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนในวงมีอารมณ์ขัน แต่เมื่อเธออยู่บนเวทีนั้น เธอกลับดุเด็ดเผ็ดร้อนอย่างกับคนละคนเลยล่ะค่ะ และสุดท้าย เจนนี่ แรปเปอร์สุด fierce บนเวทีที่ใครๆหลายคนต่างหลงใหลในทุกๆอิริยาบถของเธอ เจนนี่ให้สัมภาษณ์ว่าเธอเกิดและโตที่เกาหลีจนอายุ 10 ขวบ หลังจากนั้นเธอไปเที่ยวกับพ่อแม่ที่ประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เมื่อเธอไปถึงนิวซีแลนด์ จึงทำให้เธออยู่นิวซีแลนด์ด้วยตัวเองตั้งแต่ตอนเธออายุ 10-15 ปี ทำให้เธอได้เรียนรู้และตัดสินใจอะไรหลายๆ อย่างด้วยตัวเองค่ะ หลังจากนั้นเจนนี่ก็กลับมาเกาหลี เพราะเธออยากเป็นนักร้องค่ะ ซึ่งเธอฝึกได้อยู่ 5 ปีก็มาเจอกับลิซ่า เจนนี่บอกว่าไม่เคยเจอใครเหมาะกับสิ่งนี้เท่าลิซ่ามาก่อนเลยละค่ะ ซึ่งตำแหน่งของลิซ่าก็คือแรปเปอร์และนักเต้นหลักของวงนั่นเอง เธอได้เล่าว่าเธอได้เกิดที่บุรีรัมย์และโตที่กรุงเทพ เธอมีความชอบในการร้อง เล่น เต้น รำ มาตั้งแต่เด็ก ทำให้แม่ของเธอส่งเธอเรียนคลาสเต้นตั้งแต่ตอนเธอ 3 ขวบ หลังจากนั้นลิซ่าก็เดินสายประกวดการร้องเพลงและเต้นมาโดยตลอด จนกระทั่งค่าย YG มาเปิดออดิชั่นที่ประเทศไทย เธอก็ไม่พลาดที่จะไปเข้าร่วมออดิชั่นอย่างแน่นอนค่ะ เธอได้เฝ้ารอสายจากทางค่ายถึง 2 เดือน ซึ่งก็เป็นเวลาที่คุ้มค่ากับการรอเป็นอย่างมาก เพราะทางค่ายเรียกลิซ่าเพียงคนเดียวด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อตอนที่เธอย้ายมาอยู่เกาหลีใหม่ๆ ก็ไม่สามารถพูดภาษาเกาหลีได้เลย เลยคุยได้แค่กับเจนนี่ เพราะเธอเป็นเด็กฝึกคนเดียวที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ทำให้เวลามีเรื่องอะไร ลิซ่าก็จะคุยกับเจนนี่ตลอดค่ะ คนต่อมาก็คือออนนี่หรือจีซูนั่นเอง เธอบอกว่าสมัยตอนเธอเป็นเด็ก มีคนบอกเธอให้เธอลองไปออดิชั่น YG ดูค่ะ ในตอนนั้นเองเธอไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาทำสิ่งนี้จริงๆ เพราะมันดูห่างไกลสำหรับเธอมาก แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ทำสำเร็จค่ะ และมาถึงคนสุดท้ายโรเซ่นั่นเองค่ะ เธอเกิดที่นิวซีแลนด์และย้ายมาอยู่ที่ออสเตรเลียตอนเธออายุ 8 ขวบ และเธอได้เริ่มเล่นเปียโนเป็นอย่างแรกตั้งแต่ตอนเธอยังเด็ก จนวันหนึ่งพ่อของเธอก็เห็นว่าการออดิชั่นของ YG ที่ออสเตรเลียค่ะ จึงทำให้เธอได้เข้าร่วมการออดิชั่นในปี 2012 ซึ่งเมื่อ YG ติดต่อเธอกลับมา ทำให้เธอได้เข้ามาเป็นสมาชิกคนสุดท้ายของวงนี้ค่ะ หลังจากนั้นทั้ง 4 คนก็มาใช้ชีวิตร่วมกัน ในทุกๆวันพวกเธอได้ฝึกซ้อม ทั้งร้องและทั้งเต้นอย่างหนัก เพื่อแสดงศักยภาพให้โปรดิวเซอร์เห็นถึงความตั้งใจ และความสามารถในตัวของพวกเธอ ซึ่งแต่ละคนก็มีความทุ่มเทเป็นอย่างมาก อีกทั้งพวกเธอยังต้องสูญเสียเวลาในช่วงวัยรุ่น เพื่อสิ่งที่เธออยากจะได้มาอีกด้วย ทั้งเพื่อนๆที่โรงเรียนเอ่ยหรือเพื่อนๆที่บ้านที่พวกเธอต้องจากมาเป็นเวลานาน และก็ถึงวันเดบิวต์ของพวกเธอทั้ง 4 ในเดือนสิงหาคมปี 2016 เพลงเดบิวต์ของพวกเธอก็คือเพลง Whistle ซึ่งก็ทำให้ Blackpink ก้าวขึ้นมาเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ป K-pop ที่ใครๆหลายๆคนจับตามอง เพราะเพลงของพวกเธอได้ไต่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างรวดเร็ว จนฮอตฮิตติดท็อปชาร์ต ซึ่งไม่ได้โด่งดังแค่ในเอเชียเท่านั้น เพราะเพลงของสาวๆวงนี้ดังไปทั่วโลกเลยล่ะค่ะ เราลองไปรับชมผลงานของพวกเธอกันดีกว่านะคะ
내 남자 조심하라고. 사랑은 마치 불장난 같아서 다치니까.
หลังจากนั้นเมื่อพวกเธออยู่ด้วยกันต่อมาทั้งหมดเป็นเวลา 3 ปี พวกเธอก็ต้องไป World Tour ค่ะ โดยเริ่มที่เอเชียก่อน ซึ่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในทัวร์นี้ด้วยเช่นกัน ส่วนโคเชล่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการทัวร์อเมริกาเหนือค่ะ พวกเธอทั้งทุ่มเทและกดดันเป็นอย่างมากกับการแสดง เพราะอยากทำออกมาให้ดีที่สุดในทุกวันที่พวกเธอขึ้นเวที ซึ่งตลอด 9 เดือนที่พวกเธอจะต้องเดินทางไปในแต่ละประเทศที่มีสภาพอากาศที่แตกต่างกันออกไป จึงทำให้ร่างกายของพวกเธอเริ่มที่จะเหนื่อยล้าและอ่อนเพลีย อีกทั้งในการทำงานเป็นอย่างหนักตลอดเวลาที่ผ่านมา ทำให้พวกเธอเหน็ดเหนื่อย เพราะไม่มีความส่วนตัวเลยล่ะค่ะ ในขณะนั้นพวกเธอรู้สึกว่ามีพลังมีความสุขแค่ตอนอยู่บนเวที เห็นแฟนๆเท่านั้น เมื่อกลับมาที่โรงแรมก็ไม่มีแรงจะทำอะไรต่อเหมือนเดิมค่ะ เจนนี่ได้บอกว่าคนที่นำพลังบวกมาให้ทุกคนมีแรงกายแรงใจกลับมาก็คือลิซ่านั่นเอง ลิซ่ามักจะเป็นคนที่ทำให้ทุกคนอารมณ์ดี โดยเฉพาะคนที่ไม่มีชีวิตชีวาหรืออารมณ์ไม่ดีในวันนั้น เธอมักจะเข้าไปทำให้คนคนนั้นหัวเราะได้ค่ะ
I'll keep doing that.
<laughs> Keep going. Keep going.
Yeah, keep going, Lisa!
Fighting.
<laughs>
ต่อมาเวทีที่ตื่นเต้นที่สุดของสี่สาวก็คือเทศกาลงานดนตรีที่โคเชล่านั่นเอง เพราะเป็นกลุ่มคนอเมริกาที่มางานนี้เนื่องจากเป็นคนรักดนตรี ไม่เหมือนเอเชียที่ทุกคนต่างตั้งใจมาดูพวกเธอ ทำให้พวกเธอไม่รู้ว่างานนี้จะมีกระแสตอบรับอย่างไร จะมีคนมาดูพวกเธอไหม ลิซ่ากะไว้แค่ 100-200 คนเท่านั้นเองค่ะ พอถึงเวลาแสดงจริง มีคนเข้ามาดูเต็มลานเลยล่ะค่ะ หลังจากการแสดงจบลง สื่อในโคเชล่าก็ต่างพูดถึง performance ของพวกเธอกัน จนทำให้คนที่ไม่รู้จักต้องอยากทำความรู้จักพวกเธอแน่นอน และนี่จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ความสำเร็จของ แบล็คพิ้ง ได้อย่างแท้จริง เมื่อเวทีสุดท้ายมาถึง ทุกคนต่างก็ซาบซึ้ง โดยเฉพาะโรเซ่ที่ได้หลั่งน้ำตาของความสุขออกมา เนื่องจากตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พวกเธอได้ผ่านอะไรมามากมายจริงๆ ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการมาอยู่ถึงจุดๆนี้ จะต้องแข็งแกร่งและอดทนเป็นอย่างมาก เป็นยังไงกันบ้างคะกับชีวประวัติของแต่ละคน และกว่าจะมาเป็น แบล็คพิ้ง นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ